หน้า
อ้าวนี่ไง
อ่ะมานี่
มา
อ่
โอ้ยตูนิเซีย
แล้วเรียบร้อยตุนิเซีย
าเรียบร้อย
มา มันจะไม่เล่นวางบอมสุดท้ายต้องได้เล่นวางบอมเยี่ยม อ่าได้เล่นวางบอม
เราอยากจะ เอ็มโฟร์
อ่าฮะ
กันอยู่ไหม
เรียบร้อยฮะผมไม่ได้เอาเซิร์ชไอไอนี่มาเลยเดซไซเลนมาจุกรูเฟี้ยวจัด ไม่เป็นไร ก็ตามนี้
ใครๆก็เรียกผมว่าภูมิวันแท็บเดี๋ยวผมจะวันแท็บ
อู้เขาแคนเดียวกันหมดเลยนี่หว่าชื่ออะไรเนี่ยมีโบอยู่ข้างหลังอะ
เขียนติดโบสงสัยเป็นผู้หญิง
นะ <laughs>
โบโลน่า
หิวเลยนะหิวเลย
ไปเลยบูรณะ
อ่ะมาไหมมาไหมอ่าเราเล็งสไนรอนาน
บน เอ มาครับ
อุ้ยบนเอมา
เล่นไฮสิบเก้า
วายเป็นวาย
มาระเบิดไปแล้ว อ่าโอเคเสียงมันดิ้นเธอสงสัยมันหนีไป นี่ นี่ สวยพี่
มาแล้วที่เดิมเลยมาแล้ว
ไม่เห็น
โอ้ยเรียบร้อย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกหนึ่งฮะ
อุ้ยทำไมมันเป็นวะ
เข้าไปมืดล่าง เอ แล้วครับริโมรุโอเค
เอ๊ะระเบิด
พี่กำลังเป็นสายย่อตอนนี้กระดึบกระดึบทีละนิดกระดึบเล็งทีละนิด โทฟี่อะไรสองอันในตรงเนี้ยมาตั้งอะไรขนาดนี้เนี่ย
เขาวางอะไรกัน เขาวางเยอะจังเลยอ่ะ
อุ้ยตกใจหมดโถไอ้ภูมิ
อุ้ยมีมีที่ไหม ผมว่าบีแน่เลย
ไปวีกันเปล่าวะ อ่า
บีพี่
บีครับ
เสียง เอสเค
เออเสียง
อยู่เกิดอยู่เกิดฝั่งเรา
เสียงเอสเค โอเค
บนนั้นเหรอ
ไออยู่ใสไออยู่ใส
มีระเบิดด้วยเช็คนี่
แตกหนึ่งฮะ
เอาสวยพี่ อุ้ย
แตกสองฮะแจ๋ว
เรียบร้อย
สวย
อ่า
อะไรวะ ยิงไม่โดน
อะไรวะวางบอม ก็ก็
เออบอม
พี่พี่ก็บอกคนดูตลอดนะเวลามีคนมาขอเซิร์ชดอยพี่บอกว่าพี่ไม่อยากเล่น เล่นแล้วกูกาก
วางบอมคลิปแรกของช่องครับผม
เออนี่คือคลิปแรกของช่อง
เดี๋ยวตัดเป็น special ให้เลย
กลางมีตัวครับ กลางมาครับโอ้ย
<laughs>
สองตัว
ได้ยินเสียงนะจ๊ะขอโทษที ไม่เก็บเสียงเท้าแล้วพ่อหนุ่ม
บอสซัม
หูฟังดีไม่ได้โกงนะจ๊ะ มาดูย้อนหลังได้
บน อุ้ยทำไมเสียงมันจ้าจังเสียบตา
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไหนที เสียงด้านบนยังไม่มา อ่ะมาแล้ว ผม
Tango down.
กูยิงไม่โดน ทำไมมันเงียบกันจังวะฝั่งนู้น
เงียบเงียบจังไง
โอ้ยสันในก็ไม่เงียบแล้วเขาอยู่ยาวเราครับ
หล่อน
อยู่กลางเรา ถือ เอ็กซ์ พี อาร์ สวยครับ
เอาสวย
แจ๋วเลยบลุ๊ก
อ่ะรอดักกลางแล้วกัน
บุ๊กบอกหมวดนี้ผมถนัดครับ
<laughs>
เฮ้ย
Last man standing.
เออเออ
คุมโดนละอยู่เหลือง
หนึ่งหนึ่ง
กลางพี่กลางกลาง
ฝั่งนู้นครับ
ว้าว
บอมน่าจะวิ่งมาบอม
นี่ไงมาแล้ว
นี่มา
มา
สวยครับ
สวยพี่
เรียบร้อย
แจ๋ว
Work. Get ready for the next round.
เออการระวังการเล่นวางบอมเป็นโหมดที่ตื่นเต้นมาก
<laughs>
ดินดัง
Defend the objective.
อุ้ยสไนร่วงอุ้ยไม่ไม่แล้ว
ตัวเดิมเลยเชื่อม
อ๋อมันจะเล่นผมแน่เลยตัวนี้ไม่อุ้ยแมนวอร์ผ่านมันแมนวอร์ติดไฟอีกแล้ว
Target down.
เหลืออีกหนึ่งครับ
สวยพี่
เอ็กซ์ พี อาร์ อยู่ที่เดิมไหม
มันมีน่าจะอยู่เบียดนะพี่
อยู่อยู่นี่ครับตัวหนึ่ง
เชื่อมครับเชื่อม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 
Let's go this way.
อ๋อโอเคครับ
หวานเลยนะ หวานเลย ตัดขาได้เลย สวยฮะ
เชื่อมคนละเชื่อม
คนละชื่อ
Next round.
<laughs> น้ำตาลกิโลดี
ห้าไปเลย
เตรียมหาหมอได้เลย
เรียบร้อยเตรียมตัดขาย
<laughs>
กลางอ่ะ
จะโถมบีเหรอจ๊ะ
กลางไม่มา กลางไม่มาเลย
Has dropped the bomb.
หุยหุย
The enemy has the bomb.
ยิงอะไรใส่
สวยพี่
ขวาละบูม
กูอ่ะ อุ้ยเออแมนโอวกระสุนไฟครับ
สวยเลยพี่อุ้ย อุ้ยกลางพี่กลางกลางอ่ะอุซี่เออมาแล้วพี่ติโอ้โหเออสวยพี่
อืมหมด
สวยครับ
หมดเลย
แจ๋ว
Ready for the next round.
เตเหมา
อู้สุดยอดเลย
คน
ความ
ไม่ไม่อยากเล่นวางบอมต้องมาเล่นวางบอม เพราะหาห้องไม่เจอกูละเซ็งเซ็ง
ความความตื่นเต้นระดับเต็มสิบ
อะไรครับเนี่ย นี่คลิปแรกของช่องเลยนะเนี่ย
เลือก สุบชีพ
อะดรีนาลีนสูบฉีด ร้อยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Tango down.
no no man
มืดเอครับ
ค่อยๆโอ้ยแมนโอเวอร์ไฟ
You've entered the bomb site.
ตรงตรงกลางพี่ตรงตรงกลางแมนโอเวอร์ไฟระวังอ่าอุ้ยพี่วางดู
วางแม่งเลย
Bomb has been
มันมีแมนตัวแมนโอเวอร์ไฟนะพี่ระวังนะ
วางแล้ว โอเคครับ
ตรงกลางน่าจะตรงปากอุโมงค์นะพี่ถ้ามันจะเข้า
โอเค โอเค เดินมากู้แล้วกูไม่เห็นนี่กูหาเลยนะ
เออ มามามาพี่อ่าด้านบนตรงนั้นโอเคพี่เคลียร์เสียงมา
It's all up to you now.
โอ้ยกระเทียมไม่ทัน
อุ้ย เออแมนโอเวอร์ไฟนะ
สวย เอ้ยคิดเดียวคิดเดียว
ขาดนิดเดียวเอง
โอเค
มันจบแล้วครับนาย
แมนโอเวอร์สวยพี่อุ้ยห้าศูนย์เลย
เรียบร้อย
เอาเรื่อง วู้ฮู้
เอ้ยเอาวะ
เรียบร้อย
เออเดี๋ยวกูตัด
เอาเว้ย
พี่ไม่อยากเล่นวางบอม
อืม
ได้คลิปได้คลิปเลย
<laughs> พี่ไม่อยากเล่นวางบอมเลยจริงๆ อ่า
Contact.
สมกับที่รอคอยกว่าเจ็ดเจ็ดนาที
<laughs>
โอ้กดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe
ใช่ รับไลค์แชร์ให้ผมด้วย
Nice work.
เอ้ยเล่นไปเล่นมาจะเต้มไปจะ
ไป
top ห้าพันละ
ไกลแล้วด้วยอ่ะไปเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเจอกันมืดๆดีกว่า เดี๋ยวทักไปบอกในกลุ่มครับ
โอเคพี่งั้นไป
ไป
ชาร์จแบตแล้วพี่
ครับ
พักผ่อนกันก่อนโอเคครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
อ่า ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ Call of Duty Mobile ยังไงผมก็กราบขออภัยกับคำพูดที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe Like Share ด้วย ชูสองนิ้วให้กล้องหน่อย โอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ผมเจนและเพื่อนๆ